หยุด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 ค่ะหยุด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 ดูคลิปนี้ก่อนนะคะ คลิปนี้มีสาระดีๆเกี่ยวกับว่านมงคลและต้นไม้มงคลมาฝากกัน แต่ก่อนจะไปรับชมนั้น ขอฝากไว้ด้วย น้ำหอมว่านราคะ หรือว่านดอกทอง เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราคัดสรรและผลิตมาด้วยตัวเอง โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับต้นน้องคนนี้นะคะ น้องก็ชื่อว่าต้นเทวบุตร หรือว่าไม้แหย่แย้นะคะสำหรับต้นนี้นะคะเขามีพุทธคุณมากมายจริงๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการโน้มน้าวใจคนนะคะ ปลูกไว้ตามหน้าบ้านหรือว่าหน้าร้านของเราจะมีแรงดึงดูดสำหรับลูกค้านะคะ หรือว่าเป็นเมตตามหานิยมให้กับเราได้อย่างดีเลยนะสำหรับใครที่บอกว่า อยากมีโชคมีลาภหรืออยากขายดิบขายดีมีลูกค้าเข้าร้านทุกวันต้องแนะนำเลยค่ะปลูกไว้หน้าบ้านกันนะคะ และสำหรับใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ขอบอกไว้เลยค่ะ บูชาน้ำหอมหรือน้ำมันที่ดิฉันแนะนำไปเมื่อกี้นะคะ มาประพรมหรือลูบที่ใบนะคะ และรับรองเลยค่ะว่าคุณจะได้พบโชคลาภอันประเสริฐเหมือนดิฉันที่ฉันได้พบเจอมาเลยค่ะ ขอบคุณสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ